สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ ในวันที่พี่แฮมอัดนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าอากาศเนี่ยมันเย็นสบายขึ้นนิดนึงครับ เพราะว่ามันร้อนมาหลายวันแล้ว แต่ว่าวันนี้จู่ๆฝนก็ตกลงมา แล้วก็ตกลงมาอย่างหนักด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพายุฤดูร้อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวตกลงมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะกลับมาร้อนเหมือนเดิม ยังไงพี่แฮมเป็นห่วงสุขภาพของทุกคนนะครับ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงแบบบ่อยจริงๆเนาะ และด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ครับ สุขภาพของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หมั่นออกกำลังกายบ้าง แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ในช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะพี่แฮมลืมเอาสิ่งหนึ่งมาป้ายยาเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่แฮมก็รู้สึกว่าอยากจะพักสายตาออกจากจอคอมพิวเตอร์ ออกจากโทรศัพท์มือถือบ้าง โดยการหยิบยกเอาหนังสือสักเล่มเนี่ยขึ้นมาอ่านครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ก็เลยขออนุญาตป้ายยาหนังสือให้เพื่อนๆเนี่ยตามไปอ่านกันนิดนึง หนังสือเล่มนั้นก็คือชื่อเรื่องว่าคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำนะครับ ซึ่งพี่แฮมเนี่ยมีเหตุผลเนาะที่หยิบเล่มนี้ขึ้นมา อย่างแรกเลยครับ มันเป็นผลงานการเขียนของอาจารย์อายาซึจิยูกิโตะครับ ชื่ออาจจะคุ้นๆ ถ้าเกิดใครเพิ่งฟังคลิปของพี่แฮมเนาะที่รีวิวคดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยม โอ้โห ต้องบอกว่าเล่มนี้ยังคงตราตรึงในจิตใจพี่แฮมครับ และต้องบอกเลยว่าไม่ว่าเคยอ่านนิยายฆาตกรรมมาเล่มไหนก็ตามเนี่ย คดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีจุดจบชนิดที่ว่าไม่เหมือนใครจริงๆครับ และนี่คือคนเดียวกันเนาะที่มาเขียน โดยเรื่องคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำที่ว่ามานี้เป็นงานเขียนลำดับที่2ของอาจารย์เลยนะครับ คือในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีลำดับในการหยิบมาแปลเนี่ยไม่ได้ตรงกับตามผลงานเนาะ หมายถึงว่าอาจารย์เนี่ยเขาอาจจะเขียนเล่มที่1 2 3 4 แต่ว่าสำนักพิมพ์แบบปริซึมอะครับที่ส่งหนังสือมาให้พี่แฮมเนี่ยเขาก็อาจจะมีการหยิบเล่มที่1แล้วก็ไปหยิบเล่มที่3เล่มที่5อะไรเงี้ยลำดับก็จะไม่ได้เรียง ดังนั้นพี่แฮมอะครับด้วยความที่อยากจะเห็นการเติบโตของงานเขียนอาจารย์เหมือนกันเนาะพี่แฮมก็เลยหยิบเรื่องคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำมาอ่านเป็นลำดับที่2ของพี่แฮมเหมือนกันสำหรับผลงานของอาจารย์นะครับ มาในส่วนของเรื่องย่อกันบ้าง คือเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเกิดในคฤหาสน์กังหันทดน้ำครับ ซึ่งออกแบบพิเศษโดยสถาปนิกอัจฉริยะ และถูกครอบครองโดยทายาทจิตรกรชื่อดังนะครับ และในนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกผลงานศิลปะมากมายมูลค่ามหาศาลเลย โดยตัวคฤหาสน์เนี่ยอยู่ไกลจากผู้คน แถมเจ้าของคฤหาสน์ยังสวมหน้ากากครับ สวมถุงมือแล้วก็นั่งวีลแชร์ด้วย เหตุผลที่เจ้าของคฤหาสน์ทำแบบนั้น ก็เพราะว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน แต่แล้วครับในคืนหนึ่งเนี่ยจู่ๆมันได้มีเหตุการณ์สยองขึ้นเมื่อแม่บ้านประจำคฤหาสน์เนี่ยตกลงมาจากหอคอยของคฤหาสน์ครับก่อนที่จะมีรูปศิลปะเนี่ยสุดเลอค่าเลยนะถูกขโมยไป ปิดท้ายค่ำคืนอันแสนโหดร้ายด้วยศพครับเพื่อนๆมีการพบศพที่ถูกหั่นออกมาเป็น6ส่วนก่อนจะถูกนำไปเผาจนไหม้เกรียมเหตุการณ์สยองขวัญนั้นครับมันได้ผ่านไปแล้ว1ปีและในวันและเดือนเดียวกันนั้นผู้คนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์สยองขวัญอันนั้นได้กลับมารวมตัวกันในคฤหาสน์กังหันทดน้ำอีกครั้งหนึ่งครับและแล้วเหตุการณ์สยองขวัญก็ได้อุบัติซ้ำรอยเดิมอีกหนึ่งครั้งและต้องบอกว่าเดี๋ยวตอนจบเนี่ยมันก็จะมีการเฉลยชนิดที่ว่าได้อาปากค้างกันอีกครั้งหนึ่งเลยครับเพื่อนๆซึ่งความรู้สึกของพี่แฮมเนาะหลังจากที่อ่านเนี่ยพี่แฮมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆมันเป็นผลงานที่ถูก underrate พอสมควรเนาะคือคนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงผลงานชิ้นนี้ของอาจารย์สักเท่าไหร่ครับแต่ส่วนตัวเนี่ยพี่แฮมก็รู้สึกว่าลำดับในการเล่าอะครับคืออย่างที่พี่แฮมบอกเนื้อเรื่องย่อไปใช่ไหมครับมันจะมีเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วกับเหตุการณ์ในปีถัดมาดังนั้นวิธีการเล่าของอาจารย์นะครับจะมีการเขียนปีที่แล้วสลับกับปีนี้แล้วก็ไปปีที่แล้วสลับกับปีนี้โดยเหตุการณ์เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีจุดแตกต่างทั้งเรื่องของสถานการณ์แล้วก็ตัวละครทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเข้าใจง่ายมากๆซึ่งพี่แฮมชอบวิธีการเขียนและวิธีการเล่าแบบนี้มากๆครับมันเหมือนเป็นการช่วย educate เนาะช่วยสอนเราเหมือนกันว่าวิธีในการแบบเปรียบเทียบเนาะจับทริคว่าเฮ้ยในอดีตมันเป็นแบบนี้ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้นะเราก็คอยสังเกตอยู่เพราะว่าเขาโปรยมาเลยครับว่านิยายเรื่องนี้คุณห้ามอ่านพลาดเลยแม้แต่บรรทัดเดียวครับโอ้โห แบบพี่แฮมนี่เรียกว่ายังกับอ่านหนังสือสอบเลยทีเดียวนะครับมีสมาธิมากๆดังนั้นครับก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะตามไปลองอ่านกันได้กับคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำเป็นอีกหนึ่งผลงานสุดยอดของอาจารย์อายาซึจิยูกิโตะแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะเพื่อนๆที่รู้สึกว่าอยากจะพักสายตาบ้างอยากจะพักตัวเองออกจากคอมพิวเตอร์อยากจะพักตัวเองออกจากโทรศัพท์มือถือแนะนำเลยครับว่าให้ลองเอาหนังสือมาอ่านเชื่อได้เลยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้อีกความรู้สึกหนึ่งได้อีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยอิ่มเอมแล้วก็มีความสุขได้ไม่แพ้กันเลยครับกลับมาที่เรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่พี่แฮมนำคดีจากประเทศอินเดียมาอีกแล้วนะครับหลายๆคนบอกชอบมากเลยพี่แฮมเอาคดีจากประเทศนี้มาเพราะว่าไม่ค่อยมีคนอื่นเล่าครับแถมคดีในประเทศอินเดียเนี่ยก็จะมีความแบบอินเดียอินเดียยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ก่อนที่จะไปเล่าครับก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยว่า ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภท ทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองครับ เรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารัก น้องๆอายุต่ำกว่า 18 ปีตอนนี้ อยากให้มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลย มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นครับ และที่สำคัญเหยื่อในคดีนี้เนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ด้วย ดังนั้นมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย พี่แฮมเชื่อว่าน่าจะช่วยแลกเปลี่ยนบทเรียนเนาะ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ดีที่สุดครับ เอาละถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว มาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวจากประเทศอินเดียเนาะตามที่พี่แฮมเกริ่นไป โดยเหตุการณ์เนี่ยต้องย้อนกลับไปไม่นานมากครับ นั่นก็คือเดือนกันยายนปี 2022 ที่ผ่านมานี่เอง โดยเราเนี่ยต้องเริ่มต้นจากคุณแม่วัย 42 ปีคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเจซาฮายามานิวิกตอเรียนะครับ เดี๋ยวยังไงพี่แฮมเรียกเขาว่าวิกตอเรียละกันเนาะ วิกตอเรียเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกสาวในเมืองปูดูเชรีประเทศอินเดีย ซึ่งลูกสาวของวิกตอเรียพี่แฮมขออนุญาตใช้นามสมมุติครับ ขอเรียกว่าน้องมายาละกันนะ น้องมายาเนี่ยเป็นนักเรียนม.ต้นครับกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของโรงเรียนในท้องถิ่น ต้องบอกว่าน้องมายาคนนี้เนี่ยเขาสนิทกับคุณแม่แบบสนิทมากๆ วิกตอเรียเป็นผู้หญิงที่ประเภทที่ว่าลูกเนี่ยคือศูนย์กลางทุกอย่างของเธอเลย เธอพร้อมที่จะทำงานหนักครับ พร้อมที่จะอดนอน พร้อมที่จะทำทุกอย่าง หากมันทำให้ลูกของเธอมีความสุขได้ ทางด้านตัวลูกอย่างมายาเองเนี่ย เธอก็เป็นลูกที่ดีครับ เป็นคนใฝ่ดี เธอมีผลการเรียนที่ดีมากๆ ถึงขนาดที่คุณครูหลายๆคนเนี่ยมองว่าเธอมีพรสวรรค์ด้านวิชาการด้วยซ้ำไป แต่ถึงกระนั้นครับ มันก็ยังมีอยู่ปัญหาหนึ่ง นั่นก็คือ มายาคนนี้ไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งเลยครับเพื่อนๆ ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน ความสำเร็จของเธอเนี่ยก็มักจะถูกเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งก้าวนำไปข้างหน้า1ก้าวเสมอ เพื่อนร่วมชั้นของมายาคนนี้เป็นเด็กวัย 13 ปี เป็นผู้ชายครับ ที่มีชื่อว่าบาละมณีกันดัน โดยบาละคนนี้ถือว่าเป็นเด็กระดับอัจฉริยะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเด็กเทพเลยแหละเพื่อนๆ เขาสามารถทำข้อสอบจนได้คะแนนเต็มเนี่ยแทบทุกวิชาครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องแบบพยายามอะไรมากมายนะ เรียกว่าดูเหมือนทำง่ายๆมากๆ ทำข้อสอบนี้ทำปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกมาเต็มเต็มเต็มอยู่อย่างนี้ตลอดครับ และตัวบาละเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งแค่การเรียนนะ คือต่อให้เป็นพวกกิจกรรมนอกเหนือจากการเรียน ยกตัวอย่างเช่น ดนตรี ศิลปะ กีฬา คือเด็กคนนี้เก่งหมดเลยครับ เรียกว่าเป็นเทพในทุกด้าน ความเก่งระดับพระกาฬของบาละเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นครับโดดเด่นเป็นที่จับตามองไปทั่วโรงเรียนเขานี่เป็นเหมือนคนดังไม่ว่าคุณครูรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยรู้จักเขาหมดเลยและความเก่งนี้เองมันก็ทำให้เพื่อนๆในชั้นเรียนเนี่ยเป็นไงครับถูกบดบังครับเพื่อนๆถูกบดบังรัศมีไปหมดเลยซึ่งรวมไปถึงนักเรียนที่เป็นที่สองตลอดกาลอย่างมายาด้วยตัวมายาเนี่ยเธอพยายามอย่างมากครับเธอพยายามจะตั้งใจกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยก็กลับมาทบทวนหนังสือมาทำทุกอย่างเลยเนาะเพื่อที่จะทำผลการเรียนให้ดีกว่าบาละให้ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ต้องพบแต่ความผิดหวังครับผลสอบของเธอเนี่ยยังไงก็แพ้บาละอยู่ดีและสิ่งนี้เองมันก็เริ่มทำให้วิกตอเรียเนี่ยไม่พอใจอยู่เหมือนกันครับก็เรียกว่าคนเป็นแม่เนี่ยรู้สึกไม่พอใจเนาะเพราะว่าในสายตาของเธอบาละเนี่ยไอเด็กผู้ชายคนเนี้ยมันคือสิ่งกีดขวางมันคืออุปสรรคที่มาเป็นขวากหนามเส้นทางความสำเร็จของลูกสาวเธอเป็นอย่างมาก และการที่ต้องมาทนเห็นลูกที่อุตส่าห์ตั้งใจเรียนขนาดเนี้ยแต่กลับต้องพบกับความผิดหวังอยู่ตลอดเวลามันเป็นอะไรที่ยากจะรับมือครับด้วยเหตุนี้เองทำให้วิกตอเรียเนี่ยเธอตัดสินใจว่าเอาละปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ละเธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง ในที่สุดครับวันที่2กันยายนวันนั้นเป็นวันศุกร์เนาะวันที่2กันยายนปีที่แล้วเนี่ยครับปี 2022 ตอนนั้นที่โรงเรียนของมายาแล้วก็โรงเรียนของบาละเนี่ยเพราะว่าทั้งคู่เรียนโรงเรียนเดียวกันใช่ไหมเขาได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองพิเศษครับโดยในวันนั้นเนี่ยก็จะมีการเหมือนจัดงานแสดงโชว์ของเด็กๆแหละแล้วก็จะมีเปิดให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ก็อารมณ์แบบงานโรงเรียนเนาะในเมืองไทยก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับที่จะให้ลูกๆเนี่ยขึ้นไปแสดงบนเวทีแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะซื้อตั๋วนะบางโรงเรียนก็ต้องซื้อตั๋วเข้าไปบางโรงเรียนก็สามารถเข้าไปได้ฟรีแล้วก็มีเปิดบูธขายนู่นขายนี่ลักษณะคล้ายๆกันครับซึ่งตัวบาละเนี่ยเด็กเทพคนนี้นะครับเขาก็มีกิจกรรมในการแสดงของตัวเองด้วยเหมือนกัน โดยจะเป็นการแสดงโชว์เกี่ยวกับด้านวัฒนธรรม ในเช้าวันนั้นครับวิกตอเรียเองเนี่ยก็เดินทางไปที่โรงเรียนตั้งแต่เช้าด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองของโรงเรียนเพียงอย่างเดียวครับ แต่เธอกลับมีแผนชั่วร้ายบางอย่างซุกซ่อนอยู่ ในวันนั้นเนี่ยวิกตอเรียได้เดินไปหายามครับของโรงเรียนก็คือจะมียามอยู่เหมือนเป็นป้อมยามด้านหน้าเนาะพร้อมกับเธอเนี่ยแนะนำตัวว่าเนี่ยฉันน่ะคือแม่ของเด็กชายบาละนะพอดีเธออยากจะฝากน้ำอัดลมไปให้เขาทานสักหน่อย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันคือการโกหกใช่ไหมเพราะว่าวิกตอเรียเนี่ยเป็นแม่ของมายาไม่ใช่แม่ของบาระ อย่างไรก็ตามตอนนั้นเนี่ยยามเนี่ยไม่รู้ครับพอไม่รู้ก็คิดว่าเป็นคุณแม่ไม่ได้คิดอะไรก็เลยรับน้ำอัดลมอันนั้นมาจากวิกตอเรีย หลังจากนั้นครับยามคนนี้ก็นำน้ำอัดลมที่ว่าเนี่ยเอาไปให้กับน้องบาระและน้องบาระก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้เลยครับและน้องก็ไม่ได้ระมัดระวังตัวเองเลยก็อาจจะมีแปลกใจหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลเนาะว่าน้องจะสงสัยหรือเปล่าอย่างไรก็ตามครับน้องผู้ซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ได้กระดกน้ำอัดลมนั้นจนเกือบหมดเลย แต่แท้จริงแล้วครับเพื่อนๆนั่นไม่ใช่น้ำอัดลมแบบธรรมดาแต่มันกลับเป็นน้ำอัดลมที่อุดมไปด้วยยาพิษชนิดร้ายแรงครับ หลังจากบาร่าดื่มเข้าไปได้ไม่นานเนี่ยเขาก็เริ่มออกอาการทันทีเขาเริ่มที่จะอาเจียนออกมาอย่างหนักครับแล้วบาร่าก็ดูป่วยลงมากๆเขาไม่สามารถที่จะขึ้นไปแสดงได้เนาะเขาก็เลยขออนุญาตคุณครูเนี่ยเดินทางกลับบ้านครับคุณครูก็ติดต่อผู้ปกครองเนี่ยรีบมารับตัวที่โรงเรียนทันที และดูเหมือนอาการของบาระเนี่ยจะทรุดลงอย่างรวดเร็วเลยเนาะ คุณพ่อคุณแม่ของบาระเนี่ยเห็นอาการลูกไม่ดีก็ใจเสียแล้วใช่ไหมเขาก็รีบพาตัวน้องเนี่ยไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นโรงพยาบาลที่น้องบาระเนี่ยไปพักรักษาตัวอยู่ที่นั่นเป็นประจำพอเวลาน้องป่วยเนี่ยพ่อแม่ก็จะพาไปโรงพยาบาลนี่แหละซึ่งหลังจากที่คุณหมอตรวจดูครับในวันนั้นเนี่ยบาระก็ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านครับแล้วก็เอายามากินที่บ้านต่อ แต่เพียงในวันต่อมาเท่านั้นปรากฏว่าบาลาที่ดูเหมือนจะดูดีขึ้นมาแล้วก็ล้มป่วยลงมาอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยเปลี่ยนโรงพยาบาลเลยไปเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลแทน แต่สิ่งที่น่าเศร้ามันก็ได้เกิดขึ้นครับเพื่อนๆเพราะว่าน้องบาลา ได้หมดลมหายใจไปในคืนนั้น คุณพ่อคุณแม่ของน้องบาลานี่ต้องบอกว่าหัวใจแตกสลายเป็นเสี่ยงๆนะครับพวกเขารับไม่ได้หรอกครับแล้วก็ไม่มีทางรับได้กับการที่ลูกชายเนี่ยต้องจากไปก่อนวัยอันควร แต่แล้วครับท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจนั้นจู่ๆคุณแม่ของน้องบาระเนี่ยก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้คือก่อนหน้านี้ครับตอนที่น้องป่วยเนี่ยเธอก็จำได้นะด้วยตามธรรมชาติของคนเป็นแม่ก็ต้องถามใช่ไหมครับว่าเนี่ยลูกไปกินอะไรมาไปกินอะไรมาแปลกๆหรือเปล่าทำไมแบบป่วยทำไมถึงอาเจียนทำไมท้องเสียอะไรก็ว่ากันไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยบาละเนี่ยก็เล่าให้แม่ฟังว่าเขาเนี่ยเริ่มที่จะอาเจียนแล้วก็ล้มป่วยลงหลังจากรับประทานเนี่ยดื่มน้ำอัดลมที่คุณแม่ฝากยามาให้นี่แหละ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ของบาลาก็รู้ดีนะว่าเธอเนี่ยไม่เคยฝากน้ำอัดลมไปให้ลูกเลย แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้ซักถามเรื่องนี้อะไรมาก เพราะว่าสิ่งที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดก็คือลูกที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ตอนนั้นครับ เธอก็เลยไม่ได้ซักไซ้ไล่เลียง อีกใจหนึ่งเธอก็อาจจะคิดว่าก็คงจะมีใครเอาน้ำอัดลมไปแจกแล้วอาจจะเป็นแม่เพื่อนเอาไปให้อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอค่อนข้างเชื่อมั่นเลยครับว่าน้ำอัดลมที่ลูกเธอดื่มเข้าไปเนี่ยมันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกของเธอต้องจากโลกนี้ไป ดังนั้นครับเมื่อเห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างแล้ว สิ่งที่เธอทำก็คือ การนำเรื่องราวทั้งหมดนี้ การนำความแปลกประหลาดนี้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้รับข้อมูลนี้มา พวกเขาก็ทำตามหน้าที่ครับ เดินทางไปยังโรงเรียนของมายาแล้วก็บาละพวกเขามีการขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นตรงกับวันที่เกิดเหตุนะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นวันแรกที่น้องเจ็บป่วยขึ้นมา มีการตรวจสอบดูกล้องหลายๆมุมครับ หลายๆจุด รวมไปถึงจุดที่มียามยืนอยู่ด้วย และทันใดนั้นเองครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สังเกตเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมอบน้ำอัดลมให้กับยาม ซึ่งแน่นอนว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คุณแม่ของบาละ แต่กลับเป็น วิกตอเรียครับ คุณแม่ของมายาแทน เมื่อหลักฐานมันคาตาขนาดนี้ครับเพื่อนๆ มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณแม่ของบาละเอามาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นตำรวจก็เลยรีบเดินทางไปยังบ้านของวิกตอเรียทันที และยังไม่ทันที่จะสอบปากคำนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายวิกตอเรียเธอก็ยอมรับสารภาพออกมาแบบดื้อๆเลยครับ เธอบอกว่าก็เธอเองนี่แหละเป็นคนแอบใส่ยาพิษลงในน้ำอัดลม แล้วก็แซงทำเป็นว่าเนี่ยเธอคือแม่ของบาระเพื่อส่งต่อน้ำให้น้องบาระดื่ม และเหตุผลเดียวเลยนะที่เธอทำไปแบบนั้น เพราะว่าเธอโกรธครับ เธอบอกว่าเธอเนี่ยโกรธแค้นที่บาระเนี่ยทำผลการเรียนได้ดีกว่าลูกสาวสุดที่รักของเธออย่างน้องมายา อย่างไรก็ตามครับ วิกตอเรียเธอบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เธอยืนยันว่าสิ่งที่เธอทำลงไปเนี่ยเธอไม่ได้หมายจะเอาชีวิตของน้องเลยนะ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันกลับรุนแรงกว่าที่เธอคิด จริงๆแล้วเนี่ยเธอตั้งใจจะใส่ยาพิษลงไป เพื่อให้บาระเนี่ยดื่มแล้วก็รู้สึกปวดท้องจนไม่สามารถแสดงกิจกรรมบนเวทีได้เท่านั้นเอง สิ่งที่เธอทำก็คือเธออยากจะทำให้เด็กที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันหัดที่จะไม่สมบูรณ์แบบบ้าง ไม่ว่าทำอะไรมันก็ดีไปซะหมด ดังนั้นเธอก็อยากจะให้บาระเนี่ยพลาดโอกาสบ้าง ไม่ได้ขึ้นไปแสดงฝีมือบ้าง เธอต้องการแค่นั้นจริงๆ เธอไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าเขาเลย นี่คือสิ่งที่วิกตอเรียครับพยายามที่จะอธิบายนะครับถึงแรงจูงใจของเธอแล้วก็เจตนาที่แท้จริงของเธอต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากคำรับสารภาพนี้ครับทำให้วิกตอเรียเนี่ยถูกจับกุมทันที แล้วก็นำตัวไปพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับ ในขณะเดียวกันเนาะกลับมาที่ครอบครัวของบาละบ้าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็กำลังรอผลการชันสูตรพลิกศพลูกชายของตัวเองครับ คือพวกเขาเนี่ยก็อยากรู้เนาะว่าอะไรหนอที่ถูกใส่ถูกเติมลงไปในเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่ได้พรากชีวิตลูกชายของพวกเขาไป ในที่สุดครับ ผลก็ออกมาว่าสารพิษที่ผสมอยู่ในน้ำอัดลมนั้นก็คือ ยาเบื่อหนูครับเพื่อนๆ ซึ่งมันเป็นยาพิษที่แบบรุนแรงมากๆ และมันรุนแรงถึงชีวิตได้ทันที สิ่งนี้มันขัดแย้งกับสิ่งที่วิกตอเรียเธอกล่าวอ้างเนาะ เธอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเธอจะแกล้งให้เด็กปวดท้อง ไม่ต้องการเอาถึงชีวิต แต่นี่คือยาเบื่อหนูนะครับ ยังไงมันเป็นยาพิษที่ถึงชีวิตแล้วก็อันตรายมากๆ นอกจากการจับกุมตัวผู้กระทำความผิดอย่างวิกตอเรียแล้วเนี่ยทางครอบครัวของน้องบาระยังได้ออกมาประท้วงหน้าโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งมันเป็นโรงพยาบาลที่บาระเข้าไปรักษาตัวในวันแรกด้วยนะครับเพื่อนๆ โดยพวกเขาเนี่ยมองว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้รักษาลูกชายของเขาให้ดีมากพอ การที่เด็กมีอาการเจ็บป่วยหนักขนาดนั้นเนี่ยแต่กลับปล่อยให้เขากลับบ้านมา แทนที่จะแอดมิดเพื่อดูอาการว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบรุนแรงมากหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันคือความประมาทเลินเล่อครับ คือทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องบาลาเนี่ยเชื่อเลยว่าถ้าเกิดวันแรกที่น้องได้รับสารพิษเข้าไปเนี่ยได้รับการขับสารพิษออกมาอย่างถูกวิธีเนาะมีการเฝ้าระวังจากทีมแพทย์เนี่ยลูกของพวกเขาจะสามารถรอดชีวิตได้ ดังนั้นเนี่ยครอบครัวก็เชื่อมั่นเลยว่าการรักษาของโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกนั้นแหละคือจุดผิดพลาดและเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บาละต้องเสียชีวิตไปเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับได้มีผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นได้ออกมากล่าวนะครับว่าทางทีมแพทย์ของพวกเขาทุกคนเนี่ยได้ให้การรักษาที่จำเป็นแก่บาละแล้วและทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ในวันนั้นหลังจากที่มีการให้ยาขับพิษแก่น้องเข้าไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าบาละเนี่ยจะกลับมามีสติแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนั่นมันเป็นเหตุผลที่ทางแพทย์ใช้ดุลยพินิจและพิจารณาในการปล่อยตัวเด็กกลับบ้านไป ซึ่งการประท้วงนั้นครับมันก็ไม่ได้ยืดเยื้ออะไรเนาะครอบครัวของบาลาก็อยู่ประท้วงไปกินเวลาไปประมาณ1คืนเท่านั้นเอง ในขณะที่ตอนนั้นครับต้องบอกว่าข่าวนี้มันดังแบบดังมากๆเลยในประเทศอินเดีย และสังคมประชาชนชาวอินเดียในตอนนี้คือแบบรู้สึกแบบโกรธแค้นวิกตอเรียเป็นอย่างมากครับคือตัวเธอเองก็เป็นคุณแม่เหมือนกันเนาะแต่กลับใจโหดใจอำมหิตพรากชีวิตของลูกคนอื่นออกจากอ้อมอกของแม่คนหนึ่งไปได้ ในตอนนั้นได้มีชาวบ้านในเมืองเดียวกันนะครับเพื่อนๆได้รวมตัวกันเดินทางไปยังบ้านของวิกตอเรีย ก่อนที่จะมีการแบบตะโกนด่าทอแล้วก็มีการขว้างปาสิ่งของสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นวิกตอเรียกับน้องมายาไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับปรากฏว่าสถานการณ์มันรุนแรงมากๆแล้วก็บานปลายมากๆมีชาวบ้านหลายคนเลยครับเข้าไปพังบ้านเนาะเข้าไปทุบทำลายกำแพงโค่นเสาลงมาถล่มบันไดด้วยนะครับจนตัวบ้านเนี่ยเละเทะไปหมดเลยซึ่งมันสะท้อนได้เลยเนาะว่าผู้คนเนี่ยโกรธแค้นกับการกระทำของวิกตอเรียมากขนาดไหน อย่างที่บอกไปว่าตอนนั้นวิกตอเรียกับน้องมายาไม่อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับเพราะว่าตัววิกตอเรียเนี่ยเธอถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำครับตอนนั้นเพื่อรอพิจารณาคดี และในอีกคนหนึ่งที่พี่แฮมต้องมองว่าเขาน่าสงสารมากๆไม่แพ้กันเลยก็คือเด็กสาววัย13ปีอย่างน้องมายาครับ คืออย่างที่ฟังไปเนาะพี่แฮมไม่ได้พูดถึงคุณพ่อของเธอเลยนั่นก็เพราะว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยเลิกลากับวิกตอเรียไปนานมากแล้วครับทำให้ตอนนี้เนี่ยวิกตอเรียเธอมีแค่คุณแม่เนาะแต่คราวนี้พอคุณแม่ต้องไปอยู่ที่เรือนจำรอพิจารณาคดีเธอต้องถูกส่งไปอยู่กับญาติคนหนึ่งแทนครับและพี่แฮมเชื่อเลยว่าเรื่องราวนี้มันจะสร้างบาดแผลในใจของตัวน้องมายาเนี่ยอยู่ไม่มากก็น้อยแล้วก็พี่แฮมก็จินตนาการหรือว่าไม่รู้เลยนะว่าผลพวงของมันเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนน้องมายาจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วต่อให้น้องอยากจะชนะอยากจะได้ที่หนึ่งอยากจะอยู่เหนือบาละให้ได้เนี่ยแต่พี่แฮมเชื่อเลยว่าน้องมายาไม่มีวันคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปปลิดชีวิตใครเพื่อให้ตัวเองเนี่ยขึ้นไปเป็นที่หนึ่งได้ดังนั้นสิ่งที่คุณแม่ทำเนี่ยพี่แฮมเชื่อว่าน้องก็คงจะเสียใจมากๆเช่นเดียวกันนะครับก็เรียกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้ก่อประโยชน์เลยเนาะมันไม่ได้มีประโยชน์กับใครเลย จากข้อมูลล่าสุดครับที่พี่แฮมไปเช็คมาก็คือในเดือนเมษายนปี 2024 นี้การดำเนินคดีของวิกตอเรียยังคงไม่สิ้นสุดนะครับเพื่อนๆยังคงอยู่ในระหว่างการต่อสู้ในชั้นศาลเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันก็เพิ่งผ่านไปแค่ปี2ปีเท่านั้นเองดังนั้นการพิจารณาคดีมันก็ต้องมีการต่อสู้กันอยู่ระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตอะไรแล้วพี่แฮมยังไม่ลืมเนี่ยพี่แฮมก็จะมาแปะคอมเมนต์หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆในวันที่ฟังเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเกิดว่าคดีนี้มันมีการสิ้นสุดแล้วยังไงเพื่อนๆมาแปะคอมเมนต์บอกพี่แฮมได้นะครับซึ่งสำหรับในเคสนี้ก็มีการคาดเดาว่าเธอน่าจะได้รับโทษสูงสุดนั่นก็คือการจำคุกตลอดชีวิตนั่นเอง ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของครอบครัวของน้องบาลาครับพวกเขาได้มีการเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอินเดียหลายคนเลยนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาจริงเอาจังกับคดีนี้พร้อมทั้งกำชับให้พิจารณาคดีกับวิกตอเรียให้เหมาะสมกับการที่พวกเขาต้องสูญเสียลูกไปด้วย และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือคดีก็คือเรื่องราวที่มันน่าเศร้าและพี่แฮมก็นำมาเล่าให้กับทุกๆคนฟัง ยังไงก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่พี่แฮมรู้สึกได้เลยจากเรื่องราวในวันนี้ก็คือเรื่องของการเรียนนะครับเพื่อนๆคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพี่แฮมเชื่อเลยว่าสิ่งที่สำคัญเนาะไม่แพ้เรื่องอื่นเลยก็คือเรื่องของลูกใช่ไหมครับแล้วก็ลูกเนี่ยถ้ายังเป็นเด็กอยู่เนาะสิ่งที่สำคัญของพวกเขาก็คือการได้เรียนหนังสือแต่อย่างที่บอกไปว่าการเรียนเนี่ยมันสำคัญก็จริงแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างครับพี่แฮมไปหาข้อมูลมาเนี่ยพี่แฮมก็ตกใจเนาะเขาบอกว่าข้อมูลปีที่แล้วนี่เองเด็กไทยเนี่ยมีชั่วโมงการเรียนเนี่ยเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับอันนี้นับแค่ชั่วโมงในห้องเรียนนะเพื่อนๆไม่ได้นับแบบชั่วโมงแบบตามเวลาเข้าออกโรงเรียนเนาะเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะเข้าเร็วกว่าเด็กนักเรียนไทยออกช้ากว่าเด็กนักเรียนไทยแต่ว่าเขาอาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นแต่ว่าท่านนับแบบสุทธิเลยนะเวลาที่เด็กนั่งอยู่ในห้องเรียนเนี่ยประเทศไทยอันดับหนึ่งครับอันนี้ข้อมูลปีที่แล้วดังนั้นเนี่ยการที่เด็กชีวิตมีแต่การเรียนเรียนเรียนบางคนเนี่ยเด็กเรียนเสร็จพ่อแม่ส่งไปเรียนพิเศษต่อเพราะว่าแบบบางคนพ่อแม่ทำงานใช่ไหมครับก็อาจจะไม่มีเวลาเนี่ยก็ส่งลูกไปเรียนพิเศษต่อมันทำให้เด็กเนี่ยมันไม่มีอย่างอื่นเลยครับเพื่อนๆมีแต่หนังสือมีแต่การเรียนบางคนเรียนหนังสือเสร็จส่งไปเรียนพิเศษกลับบ้านไปโยน iPad ให้ลูกให้ลูกนั่งการ์ตูนสิ่งเหล่านี้ครับสิ่งที่ขาดหายไปก็คือปฏิสัมพันธ์นะครับเพื่อนๆคนที่เป็นลูกเนี่ยพี่แฮมเชื่อเลยเนาะว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ iPad มันอาจจะไม่ใช่ของเล่นครับแต่เขาอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่มาอยู่ข้างๆเขาใครสักคนหนึ่งที่มาพูดคุยกับเขาถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนสนุกไหมลูกชอบวิชาอะไรลูกไม่ชอบวิชาอะไรมีใครมาแกล้งหรือเปล่าเพื่อนคนไหนที่หนูชอบที่สุดบางทีคำถามเหล่านี้ครับมันจะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกสนุกเนาะแล้วก็ผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยรวมถึงคุณพ่อคุณแม่เองครับพี่แอมก็เชื่อว่าหลายๆคนมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันเนาะคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยครับต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวอันนี้พี่แอมเข้าใจนะครับแต่ว่าอย่าลืมแบ่งเวลาละกันเราทำงานทำงานเต็มที่ครับแต่ถ้ามีเวลาเหลือเมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมครับที่จะกลับมาให้เวลากับลูกเพราะนั่นคือช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดลูกเราเป็นเด็กแค่วันนี้ครับเด็กแป๊บเดียวเนี่ยเขาโตเข้าไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปเล่นหรือจะไปทำอะไรอย่างนี้กับเขาได้แล้วชวนเขาออกไปทำกิจกรรมข้างนอกครับไปดูหนังฟังเพลงไปเตะฟุตบอลออกไปวิ่งเล่นไปดูต้นไม้ไปทำอะไรก็ได้ครับที่เป็นกิจกรรมนอกเหนือจากการเรียนนอกเหนือจากการนั่งดูการ์ตูนนอกเหนือจากการเล่นเกมพี่แอมหวังว่าทุกครอบครัวครับจะหาจุดสมดุลตรงกลางได้เนาะพี่แอมก็พูดในฐานะตรงกลางๆแล้วกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีถูกไม่มีผิดครับสิ่งที่ถูกที่สุดมันคืออยู่ในใจของคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งฟังพี่แฮมอยู่ตอนนี้เนาะส่วนลูกๆครับที่ฟังอยู่ต้องการอะไรอยากได้แบบไหน อย่าลืมเดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะเผื่อคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้ฟังเอาท่อนท้ายนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้ครับเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้หันกลับมาให้เวลาพวกเราด้วยเนาะพี่แฮมก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้คิดนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเรียนก็ตามหรือว่าสิ่งต่างๆก็ตามเนาะอยากให้หาจุดสมดุลจริงๆใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมกดแชร์ไปให้คนอื่นด้วยฝากกดไลค์ครับแล้วก็กดคอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมได้นะครับพี่แฮมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเดี๋ยวยังไงคอมเมนต์ไหนที่พี่แฮมอ่านแล้วเนี่ยพี่แฮมจะกดหัวใจไว้ให้นะครับส่วนใครที่อยากเติมกำลังใจเป็นพิเศษสามารถกดปุ่ม Super Thanks ครับที่เป็นรูปหัวใจให้พี่แฮมได้เช่นเดียวกันเฉพาะคนที่สะดวกนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็นั่นแหละครับกลับมาหาพี่แฮมทุกๆครั้งแบบนี้พี่แฮมก็ดีใจมากๆแล้วครับมาดูพี่แฮมบ่อยๆพี่แฮมก็จะได้รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานต่อไปปิดท้ายด้วยหนังสือนะครับอย่าลืมนะครับหนังสือดีๆคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์กังหันทดน้ำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่แฮมแปะลิงก์เอาไว้ให้รับรองว่าสนุกถูกใจไม่แพ้คดีฆาตกรรมในคฤหาสน์บ้านสิบเหลี่ยมเลยทีเดียวยังไงฝากไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่แฮมคงต้องลากันไปก่อนดูแลตัวเองดีๆนะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ